โรคต่อมลูกหมากเนี่ยมีงานวิจัยนะครับรายงานว่าในประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกานคนยุโรปจะเป็นกันเยอะมากนะครับปีนึงม,มีมีคนตายจากมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่า3ามหมคนต่อปีนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นเนี่ยก็หลายแสนคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะครับพออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไฟล์เอลฟา ดีทักเตสไททูมีไทวันไททูนะครับนี่เป็นไททูนะครับไททูก็จะมาบล็อกทําให้ต่อมลูกหมากเนี่ยการการการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโตขึ้นเมื่อขยายตัวโตขึ้นเนี่ยจากจากไอ้เบดเดอร์หรือกระเพาะปัสสาวะลงมาแล้วก็มันจะมีต่อมลูกหมากเออ่มันมันจะมีสายผ่านไปทางต่อมลูกหมากเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทําให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ กะเพราะจากนะ้ำปัสสาวะมันก็ไม่สามารถไหลออกมาผ่านทางผ่านทางาผ่านผ่านทางอัน,นนี้ออกไปได้นะครับก็ทําให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่ออปไปปุ๊บก็ไหลามานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมือ่อในคนที่สูงอายุเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่ยุ40ปี หรือ50ปีนะครับแต่เมื่อ,อไรก็ตามที่อายุ50-60เข้า 60, 60ปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทุบีกูณเมื่ออายุขึ้นถึง60-70ปีน่าจะมีเป็นมากถึงคิดว่าต้องมี70%ถึง80%ของคนที่เป็นก็จะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้หรือไม่ทําอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแล,แล้วตัวเนี้เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถยับยังตัวเนี้ยในผลอย่างชัดเจนมาก สารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนไลโคปีนก็คือสารเป็นขันสารพวกกลุ่มพวกแคลโรททนอยหรือแคลโรทีนนะครับซึ่งมีซึ่งมีสกัดมาได้จากพืละละชหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศน,นะครับหรือในฟักข้าวหรือบาเอ่างแม้แต่แตงโมงนะครับเราเราก็มีไลโคปีนในสังก็เราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่นซิงค์วิตามินดีนะครับช่วยทําให้การไอต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเนี่ย ไอ้ตัวไอ้ตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันมันเล็กลงเออมัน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 ไม่มาเอออินเตอร์เฟียร์ได้ไม่มามีผลต่อไอ้ตัวต่อมรูปมรหปมากก็จึงทําให้ต่อมรูปหมากขอเราเนี่ยมันเล็กประมาณปกติพอเล็กมาปกติาตการตับถ่ายก็หลบการชักต่อปัสสาวะเรานี่ก็จะมากขึ้นนะครับโดยโดยโดยทั่วไปถ้าเกิดเราไปหาหมอนะครับหมอก็สามารถก็จะตรวจต่อมรูปหมากเราด้วยกันเนี่ย เอานิ้วแหญ่ไปตรงตรงก้นเราแล้วก็กดกดไปที่ต่อมรูหมากเรานะครับที่มันอยู่สูงสูงขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็กดแตะลงไปแล้วก็จะสัมผัสได้เลยว่าต่อมรูหมากโตรหรือไม่โตนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซินของเราเข้าไปภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะครับต่อมรูหมากของเราที่เกิดเกิดเชื่อมเรื่องฉีกขาด เราก็จะสีสะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสาร,กรสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมประสานกันไม่ว่าจะเป็นสารสกรัดจากมะเขือเทศนะครับสารสกรัดจากเอ่อเอชาเขียวนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เราที่เราผสมประสานกันจนกลายเป็นโทเวซิงแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตีโปรดักต์อีกหนึ่งโปรดักต์ครับ